Vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
โย โส โมหะจิตเตนะ พุทธัสสมิง ธัมมัสสมิง สังฆัสสมิง ปาปะกะโต มะยา ขะมะทะเม กะตัง โทสัง สัพพะปาปัง วินาสสันตุ อุกาสะ อุกาสะ อะตีตัง โทสัง อะนาคะตัง โทสัง ปัจจุปันนัง โทสัง กายะกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ทั้งต่อหน้าและลับหลัง สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ดี ข้าพเจ้าขอขมาลาโทษ ต่อพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอกราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน นิพพานะปัจจโย โหตุ อาเสสา ปาคาโว อัมหากัง ปาปูณันติ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออาหารส่วนที่เหลือ จากพระคุณเจ้าพิจารณาฉันแล้วในวันนี้ เพื่อนำมาเลี้ยงดูกันในกัปปะต่อไป การดังกล่าว ขออย่าให้มีโทษ ขออย่าให้มีบาป ขออย่าให้มีกรรม แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย หากพระคุณเจ้าอนุญาตแล้ว โปรดสาธุการขึ้นพร้อมกันด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ